SanMinifarm สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับนะ นี่มาฮอมครับนะ ฮอมมาทางนาเฒ่าพ่อแสงครับ แม่ขี้ครับนะ แถวนี้นะ บริเวณนี้เนาะ สระเพิ่นนะครับ สระหน่วยนี้ มานี่กับของใหม่ ก็บ่ใหม่ปานใดหรอกครับ ของพ่อยื่นครับนะ พ่อยื่นแม่ไทยนะครับ แล้วเริ่มมาอยู่บ้านว่าซั่น อยากมาเลี้ยงงัว ลองเบิ่งครับ ซื้อมาตัวหนึ่งครับนี่ อยู่นี่นะครับ พ่อศักดิ์ดูแลให้ครับนะช่วงนี้ เพิ่นบ่ทันแล้วภารกิจเก็บเกี่ยวข้าวว่าซั่นเนาะ SanMinifarm ก็ลงมาพี้แหละครับเนาะ ไปลัดมาแต่พู้นอยู่ไกลๆ ให้เพิ่นสูงสุดส่ำนี้ครับนะ แล้วก็อยู่นี่มันมีร่มไม้นะครับ มันมีฮ่มไม้ฮ่มหยัง ก็เลยอยากให้เพิ่นมาอยู่นี่ดีกว่านะครับนะ เพราะงัวน้อยได้เซาฮ่มนะครับนะ นอนตากแดดหลายก็เลยต้นสาดนะครับ แล้วมานี่ก็จะเข้าไปฮ่มแล้วพุ้น อยู่ไกลๆ พุ้น สำหรับพอเพียงเฮาอยู่ในฮ่มเรียบร้อยนะครับนะ แม่ก็กินอยู่ในคันนานะครับนะ อยู่นี่กับทีมงานเพิ่นอยู่นี่ เห็นแต่น้องสวยกับพอเพียงครับ แต่ว่าน้ำปั่นเฮาไปอยู่ทวีปใดครับ น้ำปั่นนอนอยู่ไสบุนี่ แถวๆ นี้แหละครับนะ น้ำปั่นมันแข็งแรงแล้วนะครับ น้ำปั่นแล่นเมื่อย <laughs> แล่นเมื่อยต้องไปหาบ่อนนอนนะ นอนในฮ่มหรือนอนตากแดดบุนะครับเนาะ ในป่าฟาง ป่าตอเฟียงนะครับนะ ตอฟางสูงครับ ช่วงนี้ก็ต้องระวัง อุ๊ย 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 กาได้มาขึ้นง่อยงัวน้อยข่อยเนาะ จิกงัวน้อยข่อยเนี่ย โอ้ จิกงัวน้อยเสย จิกกินบ่ นี่กับกาเสยอยู่ นอนแล้วมั้ง แล้วนอน บ่อยากไปย่างไปนั่นครับนะ ให้เพิ่นได้พักผ่อนครับ คนบ่อยากไปกวนเพิ่น ให้เพิ่นอยู่ในโซนฮ่มครับ อยู่โซนนี้ละกันเฮาคน ของนาคุณหนิงเพิ่นก็น่าจะล้อมรั้วนะครับนะ เห็นเสาหลายๆ นะ เพิ่นถามไปถามแล้ว คนกลฮั้วนี่ ผู้ใดกลบ่ฮู้ เจ้าของนาหรือจั่งใด ว่าคุณหนิงก็บ่เคยฮู้จักหน้าค่าตาเพิ่นจักเทื่อนะ ขุดเสาว่าซั่นนะ ขุดเสา สิล้อมนาครับเนาะ ล้อมหมดไฮ่เลยมั้งครับ เสาหลายๆ คือจั่งใด บ่พอดอกครับ สิล้อมตะเคียงนั่นก็บ่จักครับนะ เอาแล้วแต่จักนาผู้ใดล้อมทางใด ล้อมทางนี้ละมั้ง เอาเสาลงทางนี้นะครับ ล้อมสานี่ละมั้ง หรือล้อมเฉพาะงานบุญนะครับ เพราะว่าควายลงครับนะ สองสานี่ควายลงนะครับนะ ควายต้องล้อมครับนะ บ่ล้อมบ่ได้ครับนะ ควายลงมานอนแซ่ครับ ปลาเหม็นครับนะ บ่เป็นตาเอา ปลานี่ ทางปลานะครับ แถวนี้นะ บ่อนี่ปลาบ่หลาย แต่ว่าบ่อพุ้นครับ ปลาหลายซุปี ปลาชุ่ม นี่ก็ฮ่มทางพี้ละ นี่ อยู่ในโซนฮ่มนี่แหละ เพราะเพิ่นได้เซาฮ่มนะครับ พวกที่มักเซาฮ่มก็เป็นอึ่งเผานะครับ พวกงัวมีอายุนี่นะ อึ่งเผาหมู่นี้ งัวน้อยหมู่นี้ครับเนาะ ส่วนพวกแม่แดง แม่แดงก็เซาฮ่มดีกันนะ แต่ปีนี้ลุยอยู่ กินแยกครับ งัวตัวเดียวเพิ่นมักกินแยกกัน เพราะพ่อศักดิ์อยู่ทางถนนดำพุ้นครับนะ ทางทำเลทุ่งนะ ถนนรอบทุ่งทำเลนะ ด้านนี้ก็จะมี <coughs> พ่อทรายขึ้นมาพี้กัน พ่อทรายขึ้นมาสูงกันครับอันนี้ ด้านนี้กัน นี่ นี่ทางพี้ ตอนนี้ฟ้าทะลุมาพี้กัน ของผู้ใดเนี่ย นี่ มีพ่อทรายด้านนู้นนะครับนะ แล้วก็จะมีพ่อฤทธิ์นะ พ่อศักดิ์นี่ อยู่ใกล้ๆ นี่ก็ของพ่อศรีแม่หวีครับนะ นี่ใกล้ๆ นี่ ประมาณ ช่วงนี้ก็จะบ่ได้เน้นตัวงัวครับนะ เน้นบริเวณ บริเวณเลี้ยง เล่นภูมิทัศน์นะ เน้นวิว เน้นฉากไปครับนะ บ่ได้เน้นตัวงัวนะครับนะ เน้นบรรยากาศนะ ก็จะเก็บภาพประมาณนี้ครับนะ บริเวณที่โซนที่เคยเลี้ยงครับนะ โซนที่มาเลี้ยง โซนที่เคยเลี้ยงนะครับ เป็นประวัติเป็นไว้ถ้าเบิ่งนะครับนะ เพราะว่านี่เห็นบ่ เริ่มมีการล้อมรั้วนะครับนะ ล้อมนาล้อมไฮ่แล้วนี่ เริ่มมีหลายแล้วครับนะ เริ่มล้อมแล้ว จักหน่อยอีกบ่โดนครับนะ 2-3 ปีอย่างหลายครับนะ อาจจะนาไผนามันนะครับ ใกล้แล้วครับ เริ่ม บ่อนใดก็ล้อม บ่อนใดก็ปิดนะครับเนาะ เริ่มเปลี่ยนเป็นอิหยังก็เกษตรพอเพียงบ่ ก็บ่พอปานใดครับ พวกข้าราชการเกษียณครับนะ เพิ่นก็มีเงินเก็บเงินหยัง เพิ่นก็จะมีเงินบำเหน็จบำนาญหรือเปล่า เพิ่นก็จะมาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านก็บ่มีแนวเฮ็ด เพิ่นก็จะล้อมไฮ่ล้อมนา ปลูกกไม้ไว้ถ้าเบิ่ง ไว้ถ้ารดน้ำว่าซั่นนะครับนะ ไว้ถ้าดูแลนะ เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังไป ท่านคนมันเนี่ยก็ซื้องัวมาเลี้ยงครับนะ ล้อมคอกล้อมนาไว้ นี่ครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดละ ปลูกกกไม้ครับ พอได้รดน้ำ พอได้เบิ่งได้แยงไปครับนะ คือหมดวาระการทำงานนะ เกษียณแล้วก็นี่ประมาณนี้ครับ อาจจะอยากมาพักผ่อนนะครับนะ โดยการหาแนวมาเฮ็ดนะ บ่ได้หยังดอกครับนะ ให้ SanMinifarm เว้าก็คือบ่ได้หยัง คือได้เฮ็ดครับเนาะ แต่ว่าถ้าจะเอาผลกำไรหมากผลนี่ก็ค่อนข้างจะยากครับนะ ต้องลงทุนนะ ทั้งแฮงทั้งหยังครับ ทั้งหลายอย่างปัจจัยครับนะ ถ้าจะเอามาขายเป็นธุรกิจเป็นเรื่องเป็นราวบ่ได้ดอกครับนะ เป็นแค่มีความสุขครับนะ พอเพียง อยู่แบบพอเพียงได้อยู่ครับนะ แต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นวัยหยังก็ไปหาเฮ็ดงานครับนะ อย่ามายุ่งกับหมู่นี้เถาะ วัยเกษียณเพิ่นพอเฮ็ดอยู่ครับนะ เพิ่นมีเงินทุนสำรองนะครับนะ แล้วก็เพิ่นอยากมาพักผ่อนนะครับ อยู่กับบรรยากาศนะครับนะ เอาวิถีธรรมชาติเข้าไว้ แต่สำหรับคนที่ยังมีไฟอยู่นะ มีแฮงอยู่ก็ไปหาเฮ็ดแนวอื่นครับ หาการหางานเฮ็ด หรือว่าเฮ็ดหยังที่มันเป็นอะไร เป็นทุนนะครับนะ เป็นรายได้ เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เป็นทุนสำหรับเจ้าของตอนเฮ็ดงานบ่ได้ครับ ประมาณนั้น <laughs> เว้าคือคัก เว้าคือ เว้าเป็นตาคือ แต่ว่าตัว SanMinifarm เองก็นี่ล่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังคือกันล่ะ <laughs> เลี้ยงแต่งัว มาเลี้ยงงัวอยู่จั่งซี้ล่ะนะ โอ้ ปัญหาแถวนี้ก็คือมีหยังนะครับ เป็นนำ โอ้ย เป็นหยักไย่ครับ หยักไย่ คันนะ ปลิวมานำลม ติดหน้า นี่ครับ ช่วงนี้ แม่วีก็อยู่นั่นครับ ลัดจุดนั้น นี่ก็จะลัดจุดนี้ครับนะ ตีกลับเอา เพราะว่าไปไกลกว่านี้ก็ไปไกลเรื่อยครับนะ ถ้าปล่อยไปไกลก็ไปไกลเรื่อยครับนะ ปล่อยไปก็จะไปเรื่อยครับนะ ยังบ่ทันเห็นหน้า <sighs> น้ำปั่นอยู่ ที่นอนอยู่ไส แม่บ่ฮ้องเอิ้นเลย แม่ คือมาหาแม่แล้วประจักษ์นะ น้ำตาลบ่ฮ้องเอิ้นเลย ส่วนพ่อชายมันมีหมาเลี้ยงงัวย่างนำอย่างดีนะครับนะ หมดมื้อแล้วพุ้น เฝ้างัวน้อย เฝ้างัวเพิ่น ย่างไล่ย่างต้อนงัวน้อยไปหาแม่ครับนะ ของ SanMinifarm ก็ไล่กันครับนะ <laughs> ไล่แล่นเลย แต่ว่าตัวไล่บ่มาครับมื้อนี้นะ ไปเฝ้าลูก ไปเฝ้าลูกกับด่างนะครับนะ คันมานี่พา นี่ ตัวนี้หน้าแหลมไล่ หน้าน้อย ไล่งัวน้อยครับนะ แต่ว่าเพิ่นก็จะไล่ในเฉพาะงัวน้อยที่บ่เข้าฝูงนะครับ อยู่แยกส่วนตัวเพิ่นก็ไล่ บ่ว่างัวน้อยไผก็ซ่างครับ จะไล่โห่ครับนะ ไล่โห่แล่นไปหาแม่ก็แล้ว เพิ่นก็จะบ่นำ อาจจะมีเห่า เห่าไล่นะแน่ แต่ว่าก็เพิ่นโฮมกันล่ะสิอยู่บ่ แต่โฮมกันล่ะบ่ค่อยอยู่นะครับนะ คันแยกเป็นคอกไผคอกมันนี่อยู่ครับนะ แต่ถ้าโฮมจั่งซี้ เห็นบ่ โฮมกันแล้วอาจจะบ่ค่อยอยู่ อากาศร้อนครับมื้อนี้ แต่ว่าโชคดีที่มีลมนะครับนะ อากาศแดดจ้า แดดจ้า อากาศร้อนมีลมเนาะ แต่ยามคืนเป็นลักษณะนี้ ยามคืนเย็นนะครับนะ ลักษณะนี้ยามคืนออกจะเย็น ยามกลางวันร้อน กลางคืนเย็นนะ ถ้ากลางวันเป็นครึ้มๆ กลางคืนก็บ่ปานใดนะครับนะ มันแปลกๆ ครับนะ อากาศเป็นประมาณนี้นะครับนะ นี่ร่มรื่น ร่มรื่นน่าอยู่สำหรับคนเลี้ยง แล้วก็วัว ตัวใดฮ้อนแดดมันก็เข้ามาเซานะครับ ร่มรื่นน่าพักนะครับนะ อึ่งเผาเนี่ยมักคักแล้ว เราบ่ทันเห็นน้องสวยกินนมอยู่นะ ถ้างัวกินนมก็พุ้น น้ำปั่นครับ พอเพียงนี่เนาะ พอเพียงก็อยู่นำแม่อยู่เนาะ พอเพียงเริ่มจะพอได้แน่ครับ พอได้ลุ้นแน่ครับ นี่ครับ อุปกรณ์ ทันได้กินข้าวอยู่ ทันได้เบิ่งเวลาครับเนาะ บ่ายกว่าแล้วล่ะ เผลอๆ บ่าย 2 ครับนะ ลงคลิปก็อยู่เนาะ เที่ยงครับเนาะ เอามื้อใหม่พุ้นละ บ่ซั้นก็ลงยามแลงครับนะ SanMinifarm ไม่มักติดครับนะ ติดเรื่อง ติดเหลืองเรื่องถ่ายงัวกินนมซื่อก็ติดนะครับนะ มันก็ AI จับอยู่ประจำครับนะ เอ้ย ต้องขออภัยนะครับนะ บางเทื่อได้คลิปบ่ลงนะครับนะ บางเทื่อได้คลิปบ่ลง เฒ่าสี เฒ่าพ่อสีมาครับนะ เอ้า โยกหน้าโยกหลังอยู่นี่ ว่าสิเบิ่งน้ำปั่น มันทันเห็นหน้าน้ำปั่นอยู่นี่ อยู่ไสเนาะ น้ำปั่นนี่เนาะ แม่คือบ่ฮ้องเอิ้น แม่แดงคือยังย่างมาเสยๆ อยู่ ลูกชายอยู่ไส บ่เห็น ลูกชายอยู่ไส พุ้น โอ้ พุ้น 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว พุ้น อยู่ในฮ่มกับไผอีก ตัวนั้น อ๋อ ก้อนคำบ่ นะ อยู่ก้อนคำครับนะ บ่ก้อนคำก็พร้อมบุญ เอาก้อนคำนะครับ เบิ่งทรงด้านใน อ่ะ ทีนี้พอส่ำนี้ครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เห็นครบแล้ว ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ